สวัสดีครับ ช่วงแรกของรายการวันนี้ จะไปเปิดประตูบ้านการเคหะแห่งชาติ คลุกวงในการทำงานของหน่วยงานที่ทำหน้าที่สร้างบ้านและที่อยู่อาศัยให้กับคนไทยผู้มีรายได้น้อยมากกว่า สี่ ทศวรรษ
แล้วก็ไม่ต้องมาอวดรวยเพราะเราไม่ขายคนที่มีเงินเดือนเกินกว่า สี่หมื่น
ความหมายที่ลึกซึ้งของคำว่าบ้าน เป้าหมายที่แท้จริงของงานสร้างบ้าน และความสุขของคนมีบ้าน อยู่ที่ตัวอาคาร สิ่งปลูกสร้าง หรืออยู่ที่ไหน
ไม่ว่าอะไรต่ออะไรบ้านคือความฝันบ้านคือความหวังบ้านเป็นที่พึ่งของเราในทุกเวลาเลยคนที่มีบ้านเนี่ยมันเหมือนอากาศไม่ได้คิดว่ามันสำคัญยังไง ต่อเมื่ออากาศไม่ได้ เข้ามาหายใจแล้วหมดอากาศแล้วจึงจะรู้ความสำคัญของบ้าน
มรดกบาป ปัญหาหมักหมม บ้านเอื้ออาทรสะสมเหลือขาย คดีความเกี่ยวกับการทุจริต และภาระหนี้ตกค้างจากโครงการบ้านเอื้ออาทรกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท การเคหะแห่งชาติจะจัดการอย่างไร
อยากจะเปรียบนิดนึง เราเคยไปทานอาหารฝรั่งตามร้านใช่ไหมนะฮะเราก็รู้สึกว่าอาหารฝรั่งบางทีมันจืดๆแล้วเรา
ไม่ถูกปาก
ไม่ถูกปากแล้วเราลองกระซิบ พนักงานบริการว่า น้อง ขอลาบสักจานหนึ่งสินะครับ เชฟข้างในครัว เขาก็บอกโอ้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำลาบ
ไม่ใช่ทำไม่เป็น
ไม่จะทำไม่เป็นเพราะเขาอยากจะทำลาบอยู่แล้วเราก็จะได้พบว่าอ๋อที่แท้ นี่แหละสิ่งที่พ่อครัวอยากทำ และสิ่งที่ลูกค้าอยากทาน
ร่วมหาคำตอบในการคลุกวงใน คุณศิริโรจน์ ชาวปากน้ำ รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ คนวงในวันนี้ครับ ในช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นว่า โครงการบ้านเอื้ออาทรที่ทำมาในยุครัฐบาลก่อนๆก็มีปัญหาเยอะ ทำให้การเคหะมีหนี้สินสะสมมาโอ้เยอะมาก รวมไปถึงปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับการทุจริตอะไรก็มี แล้วก็สะสางกัน
อย่างที่เขาว่ากัน อดีตเนี่ยเป็นบทเรียน นะครับเราเอาอดีตมาเป็นบทเรียนเพราะว่าหลายๆอย่างในอดีตบางอย่างก็ผิดพลาดบางอย่างก็เป็นครูเราเราเอาอดีต มาแล้วเราก็พยายามทำ วันนี้ให้ดีที่สุด อนาคตจะได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การเคหะแห่งชาติเนี่ยเราผ่านมาหลายอย่าง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราก็ผ่านมาอะไรที่ผิดพลาดให้อภัยกันแล้วแก้ไขทำกันใหม่ ถ้าเรายังย่ำซ้ำรอยเดิมอยู่แล้วก็มันไปข้างหน้าไม่ได้มันไม่รู้จะก้าวไปข้างหน้าได้ยังไงแต่วันนี้เราพยายามจูงมือแล้วก็ไปข้างหน้า
ปัญหาที่เกิดขึ้นแก้ไขจะมีไว้แก้ไข
แก้ไขใช่ครับ
โครงการบ้านเอื้ออาทรในยุครัฐบาลทักษิณ ได้เกิดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน เกี่ยวพันกับนักการเมืองและพวกพ้องในขณะนั้น เป็นเหตุให้คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐหรือคตส และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ดำเนินการไต่สวนและชี้มูลความผิด ในคดีทุจริตใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบแสวงหาประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง เรียกรับสินบนเกี่ยวกับการจัดจ้างเอกชนในโครงการบ้านเอื้ออาทร มีการกล่าวหาดำเนินคดีกับอดีตรัฐมนตรีและพวกซึ่งมีทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐตัวกลางหรือนายหน้าและผู้ประกอบการที่เป็นบริษัทเอกชนรวมเจ็ดราย ถึงวันนี้ คดียังอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ปัญหาจากโครงการบ้านเอื้ออาทร กลายเป็นภาระหนักหน่วง ทำให้รัฐบาลและการเคหะแห่งชาติยุคปัจจุบัน ต้องดำเนินการสะสางและกอบกู้วิกฤต ทั้งภาระหนี้สิน ยอดขาดทุนสะสม และบ้านเอื้ออาทรที่รอการขายอีกจำนวนมาก
บ้านเนี่ยถ้ามันปราศจากชีวิต มันก็คือสุสานดีๆนี่เอง
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่การเคหะต้องทำนอกจากสร้างตัวอาคารแล้วเนี่ยยังต้องพยายามสร้างองค์ประกอบที่ทำให้ชีวิตเข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยดำรงอยู่ได้ดีด้วย
ใช่การเคหะนี่ ทำทุกอย่างเลย ตั้งแต่ สร้าง สาธารณูปโภค สร้างบ้านแล้วก็หาตลาดร้านค้าหาโรงเรียนหาศูนย์ชุมชนหาทุกอย่างสุดท้ายก็หาอาชีพด้วย หาอาชีพ ไม่เป็นก็ฝึกอาชีพให้ ครับ
ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นด้วย
ก็เพราะว่าเรา หลายๆคนก็เข้าใจคิดว่าการเคหะเนี่ย คงจะสร้างบ้านขายอย่างเดียว แต่ วัตถุประสงค์ของเราจริงๆแล้วเนี่ยเราให้ทุกคนเนี่ยมีบ้านเป็นที่อยู่นะเพื่อความมั่นมั่นคงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ไอการที่จะมีบ้านอยู่ได้เพื่อความมั่นคงได้เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องมีเงินผ่อนบ้าน
ใช่
นะครับทีนี้ไอ้การที่จะมีเงินผ่อนบ้านได้เนี่ยมันก็ต้องมีอาชีพ
ฮะ
นะมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งเพื่อจะหาเงินมาผ่อนบ้านหาเงินมาส่งลูกเรียนแล้วก็ที่สุดก็คือ ได้มีการอยู่กันมีซื้อทีวีซื้อตู้เย็นได้ไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
ตรงเนี้ยเขาเรียกเครื่องอุปโภคบริโภคปัจจุบันเนี้ยบ้านเอื้ออาทรเนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยกำหนดให้เหลือเพียง สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก หน่วย
ครับ
ใน สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก หน่วยเนี่ยเราสร้างเสร็จไปแล้วแล้วก็ส่งมอบไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ แสนสี่แสนห้า นะครับเวลานี้ก็ยังที่กำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็รวมทั้งที่สร้างเสร็จแล้วยังกำลังรอคนมาซื้ออยู่เนี่ยก็ประมาณ หกหมื่น กว่ายูนิตเท่านั้นเอง
มีเงินในกระเป๋าสักเท่าไหร่ถึงจะสามารถเดินเข้าไปทำสัญญาซื้อบ้านเอื้ออาทรได้
ว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย เราก็เข้าใจถึงปัญหาของคนมีรายได้น้อย นะครับ เออเอาสักมีอยู่ ห้าพัน บาทแล้วกันแล้วก็เอามาให้ผม สามพัน เท่านั้นเอง สามพัน ก็มาวางมัดจำทำสัญญาได้สามารถจะจิ้มเลือกโครงการไหนได้เลย
ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ
อย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยเป็นบ้านหรูๆอย่างนี้เลยขนาดสามสิบสามตารางเมตร หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องอเนกประสงค์ใหญ่ๆที่เขาขายกันห้องสองล้านสามล้านเนี่ย มาซื้อได้ สามแสนเก้า
แล้ว ต้องมีหลักฐานทางการเงินมีรายได้เยอะแยะอะไรมากมายป่ะ
อ๋ออันนี้เราก็รู้อยู่แล้วถ้าคนมีรายได้น้อยก็บอกอยู่แล้วมีรายได้น้อยไม่จำเป็นต้องเอามามากมาย ก็มีแค่บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านหนังสือรับรองเงินเดือนถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทำราชการหรือไม่ได้เป็นลูกจ้างบริษัททำเป็นแม่ค้าทำอาชีพขับแท็กซี่ก็มารับรองรายได้ตัวเองได้แล้วก็ไม่ต้องมาอวดรวยเพราะเราไม่ขายคนที่มีเงินเดือนเกินกว่า สี่หมื่น สามพัน บาทซื้อได้โครงการบ้านเอื้ออาทรทุกโครงการทั่วประเทศ
หลังจากนั้นก็ผ่อนชำระไปเรื่อยๆผ่อนชำระไปเรื่อย
ผ่อนชำระไปเรื่อยๆสูงสุดก็สามสิบปีเอง
ยาวนานที่สุดผ่อนชำระสัก กี่เดือน สามสิบปี
ครับแล้วตอนนี้เรายังเปิดโอกาสให้สำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมบอกว่า
ฮะ
เพียงแต่แสดงบัตรว่าเป็นผู้ประกันตนดอกเบี้ยก็ถูกเหลือสองแค่ สองจุดห้า เอง
ถ้าคิดในเชิงธุรกิจ บ้านเอื้ออาทรการเคหะนี่ไม่เจ๊งฮะ
ขาดทุนอยู่แล้ว
ขาดทุนอยู่แล้ว
ราคาเริ่มต้นเนี่ยเราเราต้นทุนเราก็ สี่แสนเจ็ดหมื่น
ฮะ
แต่รัฐบาลช่วยมา แปดหมื่น เนี่ยช่วยมาทำถนนใหญ่ๆกว้างๆสิบสองเมตรอย่างนี้ครับ
ฮะ
แล้วก็ช่วยทำสาธารณูปโภคอย่างดี ไฟฟ้าพร้อมเนี่ย แปดหมื่น ต่อยูนิต
ฮะ
เพราะงั้นรัฐบาลก็บังคับให้เราขาย สามแสนเก้าหมื่น ใน สามแสนเก้าหมื่น นี่ก็ไม่มีค่าอะไรเลย
ฮะ
ทุกวันนี้ก็ขาดทุน
อ๋อมันเหมือนกับว่าจริงๆมันราคาแพงกว่านี้แต่รัฐบาลเนี่ยเอาเงินช่วยประชาชนจ่ายส่วนหนึ่ง
แพงกว่านี้สี่แสนเจ็ดหมื่น ใช่ครับ
บ้านเอื้ออาทรเนี่ยทำไมมันอยู่ไกลจังเลยอยู่ไกลที่ทำงานอยู่นอกเมืองอยู่อะไร
<laughs> เออบ้านเอื้ออาทรนี่ถ้ามันอยู่กลางเมืองมันก็ไม่เอื้ออาทรแล้วครับมันเพราะตรงนั้นมันทำเลทองราคาที่ดินมันสูงแล้วอีกอย่างหนึ่งเอ่อกลางเมืองเนี่ยชาวบ้านก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อได้ คนมีกระตังเขาก็มาซื้อกันก่อน เราก็จะออกมานอกเมืองนิดนึงอย่างเนี่ยโครงการที่เราเดินกันอยู่เนี่ยคือบึงกลุ่มเนี่ย ก็ไม่ได้นอกเมือง นะครับก็ห่างจากเขตบางกะปินิดเดียวแล้วก็ห่างจากเขตบึงกลุ่มเนี่ยร้อยเมตรเอง นะครับซึ่งซึ่งเรียกว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วเพียงแต่อยู่ชานเมือง
เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อนุมัติแนวทางการแก้ปัญหาบ้านเอื้ออาทร ห้า มาตรการ ตามข้อเสนอของการเคหะแห่งชาติ เพื่อแก้ปัญหาบ้านเอื้ออาทรเหลือขาย ปัญหาหนี้สินและยอดขาดทุนที่สะสมมาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้ ประกอบด้วย การเปิดให้ขายยกอาคารหรือขายทั้งโครงการ แก่หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเปิดโอกาสให้ใช้บ้านเอื้ออาทรเป็นสวัสดิการแก่พนักงานในสังกัดของตน และยังให้สามารถขายยกอาคารหรือขายทั้งโครงการแก่ภาคเอกชน แต่วางเงื่อนไขให้การเคหะแห่งชาติจะต้องจัดจ้างบริษัทประเมินราคาอย่างน้อยสองบริษัท เพื่อประเมินราคาขายอย่างรอบคอบและโปร่งใส ซึ่งราคาขายให้เอกชนจะต้องไม่ต่ำกว่าราคาขายที่ให้แก่ประชาชนทั่วไป การให้ความช่วยเหลือในด้านสินเชื่อแก่ผู้มีรายได้น้อย โดยการเคหะแห่งชาติอาจดำเนินการให้เช่าซื้อ และพิจารณาผ่อนผัน ผ่อนปรนในกรณีผู้มีรายได้น้อยมีปัญหาในการผ่อนชำระหรือค้างชำระ การให้ประชาชนซื้อบ้านเอื้ออาทรได้ โดยไม่จำกัดจำนวน แต่มีเงื่อนไขให้ผู้ซื้อแต่ละรายได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐ มูลค่า แปดหมื่น บาทต่อหน่วย เฉพาะสองหน่วยแรกเท่านั้น การให้ยกเลิกข้อจำกัดเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์บ้านเอื้ออาทร จากเดิมกำหนดให้โอนกรรมสิทธิ์ได้เมื่อครบ ห้า ปีแล้วเท่านั้น และให้การเคหะแห่งชาติสามารถปรับราคาขายบ้านเอื้ออาทรตามทำเลที่ตั้ง สอดคล้องกับสภาพความต้องการของประชาชน
เศรษฐกิจกำลังขาขึ้น นะครับคนก็ต้องอยากที่จะออมเงินอยากที่จะซื้อบ้านไว้ให้ลูกหลานหรืออยากจะซื้อบ้านไว้เป็นทรัพย์สินอย่างปีที่แล้วก็ขายไปตั้ง หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน บาท มันก็เงิน หกหมื่นห้าพัน ยูนิต ซึ่ง เฉพาะตั้งแต่เดือนตุลาถึงธันวาที่ผ่านมาเนี่ยก็เกินกว่า หมื่นห้าพัน ยูนิตแล้ว
แสดงว่าแนวโน้มเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ
สามเดือนเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆการตอบรับจากประชาชนดีขึ้นเพราะว่า มีคนหนึ่งมาอยู่ เขาก็ไปบอกเพื่อนบอกญาติบอกคนที่ทำงานเขา
ฮะ
ว่าอยู่แล้วดีไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวลือ
ฮะ
นะครับ
ฮะแต่แต่แน่นอนว่าที่ผ่านมามันต้องมีคนร้องเรียนต้องมีเรื่องร้องเรียนต้องมีปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่ปัญหาที่ถูกร้องเรียนเนี่ยเกี่ยวกับอะไร
ที่พบบ่อยที่สุดก็คือปัญหาเนื่องจากการก่อสร้าง เช่นมีน้ำรั่วมั่ง
ฮะ
มีตรงนั้นร้าวตรงนี้อะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเนี้ย
ฮะ
มันเป็นแต่มันเป็นเรื่องจุกจิกหัวใจของคนอยู่
ใช่ต้องเข้าใจ
เป็นเรื่องความไม่สบายใจซึ่งตรงเนี้ยผู้ประกอบการก็ไม่ค่อยรับผิดชอบเรียกมาทำก็ไม่ทำสุดท้ายการเคหะก็ต้องทำเอง
ฮะอ๋อแต่เราไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งโอ้การเคหะเรารับดูแลเขาอย่างดี
ฮะ
นะครับแต่เราให้โอกาสผู้ประกอบการก่อนเพราะว่าถ้าถ้าเราทำแล้วเราก็ไม่สามารถจะเรียกเงินจากเขาได้แต่เราให้เวลาเขาเช่นว่าเขาเขาจะต้องมาทำภายในเจ็ดวันสิบวันถ้าไม่มาทำเราจะทำเพราะ ถ้าเราทำเราก็จะไปหักเงินประกันจากเขา
บ้านเอื้ออาทรที่สร้างเอาไว้ก็มีแค่เหลืออยู่แค่ไม่กี่หมื่นยูนิต มีแนวโน้มหรือว่ามีโครงการใหม่ๆที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างไหมครับ
เราก็คิดว่าที่ดินเราก็ยังมีอีกมากมายนะครับเป็นทรัพย์สินของการเคหะเราก็จำเป็นที่จะต้องวางเอื้ออาทรไว้ข้างๆแล้วก็ทำไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันเราก็ก็มาเปิดมิติใหม่ นะครับเพราะว่าศักยภาพของเราเนี่ย สถาปนิกวิศวะแล้วก็พนักงานการเคหะเนี่ยต่างมีประสบการณ์เพราะว่าสามสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย เรารุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยเรามีประสบการณ์มามากเราจึงต้องมาทำโครงการใหม่เวลานี้เราก็เฉพาะในปีนี้เราก็ ทำสามทำเลสี่โครงการขึ้นมาใหม่ เห็นบ้านของเราแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ นี่เป็นบ้านของ ที่ดังๆของเอกชนดังๆกันหรือเปล่าเพราะว่าลักษณะบ้าน ไม่ว่าจะรูปแบบไม่ว่าจะรูปการวางผังนะครับโครงสร้าง หน้าตาต่างไปโดยสิ้นเชิงกับบ้านของการเคหะที่เคยทำมาในรอบสามสิบเจ็ดปีโอ้โหสถาปนิกเราเนี่ยนะฮะ
ทำอย่างนั้นก็ทำเป็นด้วย
ปกติเนี่ยเขาก็อยากจะทำบ้านอย่างนี้อยู่แล้วอยากจะเปรียบนิดนึง เราเคยไปทานอาหารฝรั่งตามร้านใช่ไหม นะฮะเราก็รู้สึกว่าอาหารฝรั่งบางทีมันจืดๆแล้วเรา
ไม่ถูกปากอ่ะ
ไม่ถูกปากแล้วเราลองกระซิบ พนักงานบริการว่า น้อง ขอลาบสักจานหนึ่งสินะครับเชฟข้างในครัว เขาก็บอกโอ้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำลาบ
ไม่ใช่ทำไม่เป็น
ไม่จะทำไม่เป็นเพราะเขาอยากจะทำลาบอยู่แล้ว
คือศักยภาพฝีมือมี
มีแล้วเขาก็เสิร์ฟมาอย่างดีเราก็จะได้พบว่าอ๋อที่แท้ นี่แหละสิ่งที่พ่อครัวอยากทำ และสิ่งที่ลูกค้าอยากทาน อย่างนี้เป็นต้นเราก็เลยหันมาทำมิติใหม่นะครับซึ่งทำไม่มากรายได้ทั้งหลายนี่เราก็เอาไปจุนเจือ บ้านเอื้ออาทรเพราะว่าเราขาดทุน
อ๋อเหมือนกับว่าการเคหะเนี่ยทำบ้านเอื้ออาทรเนี่ยขาดทุนชัวร์ๆแล้วก็ส่วนหนึ่งรัฐบาลก็อุดหนุน
ขาดทุนอยู่แล้วครับ อุดหนุน
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องคิดหาว่าจะหาช่องทางไหนมาเพิ่มรายได้
ครับ เพิ่มรายได้ มีทำเลร่มเกล้าชื่อโครงการพาร์ควิวเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมันเป็นสวนมันเป็นท้องทุ่งท้องนาสวยๆรอบๆนั้น
ฮะ
เหมือนกับปูพรมเขียวขจีเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นแล้วก็มีทาวน์โฮมมีโฮมออฟฟิศมีอาคารพาณิชย์ด้วยเรียกว่าเป็นเมืองแล้วเพราะว่าร่มเกล้าวันนี้คือเมือง โครงการหนึ่งชื่อโครงการพาร์ควิวกรุงเทพกรีฑาร่มเกล้า
ฮะ
คือถนนนี้ตัดใหญ่มากยี่สิบสี่เมตร ผ่านไปกทมตัดเรียบร้อยแล้วรอปีหน้าเปิด
ฮะ
โครงการเราเสร็จ ถ้าใครมาจองโครงการนี้ก็ สองโครงการนี้ในหนึ่งทำเลนี้วางหมื่นเดียวแล้วอีก หกเจ็ด เดือนพอเราเริ่มโครงการก็ค่อยมาผ่อนดาวกับเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ยี่สิบ งวด
ฮะ
ผ่อนดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเบาๆเดือนไม่ไม่ไม่กี่หมื่นบาท
ฮะ
นะครับแล้วก็ผ่อนไปได้ตั้งยี่สิบงวดหลังจากนั้นก็ไปเข้าธนาคารก็ผ่อนเบาๆอีกดอกเบี้ยก็ถูกๆราคาก็สองล้านกว่าจนกระทั่งถึงหกล้านกว่า
พูดง่ายๆว่าไม่ใช่บ้านคนจนแล้ว
ตรงนี้ไม่ใช่บ้านคนจน
อืม
ไม่ใช่บ้านคนจนแต่จะเอากำไรเล็กๆน้อยๆเอามาจุนเจือบ้านเอื้ออาทร โครงการที่บางปูเราชื่อว่าโครงการการ์เด้นวิล บางปูจำหน่ายถูกๆอีกล้านเก้าห้า
ฮะ
ในขณะที่แถวๆนั้นนะสองล้านอัพสามล้านกว่าส่วนโครงการที่สี่ในละแวกแจ้งวัฒนะศูนย์ราชการแถวนั้นนะครับโครงการนี้อยู่ที่ปากเกร็ด ทำเป็นคอนโดสูง แปดชั้น
ฮะ
นะครับแล้วก็ห้องก็ กำลังดีหนึ่งห้องนอนกับหนึ่งห้องอเนกประสงค์แล้วก็ขายเพียงหกแสนกว่าเจ็ดแสนกว่าเท่านั้นเองกลุ่มเป้าหมายคือข้าราชการในละแวกนั้นทั้งหมดแต่เงินเดือนต้องไม่เกิน สี่หมื่น แล้วก็ประชาชนที่เงินเดือนไม่เกิน สี่หมื่น
ฮะ
มาซื้อได้ ไอ้สามโครงการแรกนั้นเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้
ฮะ
นะครับแต่ตรงนี้ต้องเงินเดือนไม่เกิน สี่หมื่น
คำถามก็คือว่าบ้านเอื้ออาทรได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยูนิตหนึ่งเท่าไหร่ก็ว่าไป
ใช่ครับ แปดหมื่น
แล้วบ้านแบบใหม่ได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลไหม
ในในสี่โครงการนี้
ครับ
สามโครงการไม่ได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลโครงการร่มเกล้าสองโครงการโครงการบางปูที่ผมบอกเนี่ยนะฮะที่เรียกว่าการ์เด้นวิวเนี่ยนะไม่ได้รับการอุดหนุน
พูดชัดๆก็คือว่าวัตถุประสงค์ของโครงการพวกนี้เนี่ยกับโครงการบ้านเอื้ออาทรคนละเรื่องกัน
คนละเรื่องแล้ว
โครงการบ้านเอื้ออาทรทำเพื่อเป็นเหมือนกับบริการสาธารณะ
ใช่ครับ
ช่วยคนจน
ใช่ครับ
แต่โครงการนี้ตั้งใจทำเพื่อหารายได้ไม่ได้เอาเงินหลวงไปอุดหนุนให้
เพราะว่า ไม่มีเลยอันนี้เป็นเป็นที่ดินของเราแล้วก็เป็นเงินที่เรากู้มาทำโครงการ
ครับ ครับ
แต่สำหรับโครงการที่เราเรียกว่า Green Place ปากเกร็ด ที่เป็นคอนโดสูง
สำหรับข้าราชการ
แปดชั้นสำหรับข้าราชการนี้เราได้รับเงินอุดหนุน ครับอันนี้เราจึงขายราคาไม่ไม่แพงเพราะแถวนั้นเนี่ยเขาแปดเก้าแสนกันทั้งนั้น
แล้วเราก็กำหนดเพดานเงินเดือนเอาไว้ด้วย
แล้วก็ซื้อได้คนละหนึ่งหน่วยเท่านั้นด้วย สำหรับโครงการนี้เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะมาแย่งสิทธิ์อันนี้ไปได้
อ๋อ ครับพูดง่ายๆว่าโครงการไหนที่เราได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล
ครับ
เราก็จำเพาะเจาะจงว่าการอุดหนุนนั้นให้มันไปถึงคนที่มีรายได้ไม่สูงมากฟังดูเหมือนการเคหะกำลังทำธุรกิจ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
พอทำธุรกิจมันก็มีความเสี่ยง
ครับใช่ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยมัน มันจะไหวละจะสู้เขาได้บริษัทเอกชนที่ทำอสังหาริมทรัพย์เจ๊งไปก็เยอะนะฮะถ้าการเคหะเจ๊งมาอีกภาระตกอยู่ที่ประชาชนอันนี้จะมั่นใจได้ไง
ครับ การเคหะอยู่มาสามสิบเจ็ดปีแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวใกล้เจ๊งก็เคย นะครับแต่เราคิดว่าการทำงานของเราเนี่ยโดยเฉพาะภาระหน้าที่ของเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราให้ไว้กับ สาธารณะเราให้ไว้กับประชาชนคนจนตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรามาทำเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราคิดว่าโอกาสเสี่ยงมีน้อยมาก อย่างที่ผมบอกว่าเราต้องทำทั้งสามขั้นตอนเราศึกษารูปแบบบ้านเราศึกษาราคาแล้วเราศึกษาคู่แข่งแล้วเราเห็นว่าเราทำได้และงานนี้เราจึงเปิดขายกระดาษก่อน อย่างที่ทุกคนเป็นห่วงเพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงเราเปิดขายกระดาษก่อน รับมาคนละ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองในสามโครงสี่โครงการสามทำเลเนี่ยเรา ขอเพียงหมื่นเดียวเพื่อจะดูใจว่ารักกันจริงไหมถ้ารักกันจริงเอามา หนึ่งหมื่น บาท ถ้าได้ถึง มีคนมาจองได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราขออนุมัติรัฐบาลสร้างเลย อันนี้แปลว่าชัวร์กว่าเอกชนเพราะเราจะไม่สร้างไปก่อนเสร็จแล้วก็มานั่งทำแบบเอื้ออาทรที่เป็นปัญหาอยู่
สามสิบเจ็ด ปีของการเคหะกำลังจะมีงานงานหนึ่งสโลแกนคือบอกว่ารักบ้าน รักครอบครัวรักประเทศไทย
ครับ
สามอย่างนี้มันสัมพันธ์กันยังไง
สัมพันธ์กันครับเพราะว่า เราก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีบ้าน แล้วถ้ามีบ้านเป็นของตัวเองมีกรรมสิทธิ์เป็นของตัวเองก็ต้องรักบ้านเมื่อรักบ้าน มีครอบครัวอบอุ่นที่อยู่ในบ้าน Home Sweet Home ก็ต้องรักครอบครัว และครอบครัวนี้ถือเป็นจุดเล็กที่สุดของสังคม เมื่อรวมกันแล้วทุกสังคมรวมกันแล้วก็เป็นประเทศ นะครับเราก็ควรจะต้องเมื่อเรารักครอบครัวเราเราก็ต้องรักประเทศไทย นะครับอันนี้มันก็ อยากจะได้บรรยากาศในสถานการณ์ที่ประเทศไทยไม่ค่อยมีความรักกัน เราก็เลยอยากจะเอาคอนเซปต์นี้มาเพื่อเตือนใจหลายๆคนว่าวันนี้ยังมีคนกลุ่มหนึ่งนะที่เขารักบ้านรักครอบครัวรักประเทศไทยก็อยากจะให้ทุกๆคนมาร่วมความรักอันเดียวกันนี้ด้วย
บ้านเอื้ออาทรหน่วยที่ยังค้างอยู่โครงการใหม่ที่เปิดตัวขึ้นมาใหม่สามารถเข้าไปพบได้ในงานนี้
ในงานนี้เลยครับสามทำเลสี่โครงการนี้ก็มาที่สำนักงานใหญ่แล้วกันเพราะว่าจะได้มาจิ้มเลยว่าจะเอาหลังไหนห้องไหนมุมไหนรักบ้านรักครอบครัวรักประเทศไทย แล้วใครที่มาซื้อบ้านในงานนี้เนี่ยนะครับ เกิดเดือนกุมภา นะครับ แต่งงานในเดือนกุมภาหรือคิดกำลังจะแต่งงานในเดือนกุมภาเพียงแต่มีการ์ดเชิญเอามาให้เราดูนะครับ หรือถ้าตัวเองไม่ได้แต่ตัวเองไม่ได้เกิดในเดือนกุมภาคู่สมรสเกิดในเดือนกุมภาแล้วมีใบจดทะเบียนถูกต้องแม้ไม่ได้จดทะเบียนในเดือนกุมภา ก็สามารถที่จะมารับทีวีสีขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้เมื่อซื้อบ้านของเรา ในงานนี้เราก็จะมีการสัมมนาเป็นเรื่องที่การเคหะอยากจะบอกแล้วก็คนนอกอยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามองการเคหะในรูปแบบไหนในขณะเดียวกันเราก็จะมีการฝึกอาชีพด้วย นะครับฝึกอาชีพใครจะมาในงานนั้นไม่จำเป็นต้องมาซื้อบ้านมาฝึกอาชีพก็ได้ธนาคารออมสินก็จะส่งพวกทีมฝึกอาชีพมาจะมีออกร้านโอท็อป นะครับของชุมชนต่างๆที่การเคหะไปมีบทบาทอยู่เขาก็จะมาเอาของสินค้าโอท็อปมาจำหน่ายในงานนี้ที่สำนักงานใหญ่เนี่ยครับในช่วงตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสี่ เราจะมีงานออกร้านทุกวันในขณะเดียวกันเราก็จะมีการละเล่นมีลองเงงมีลำโนรามาเล่นด้วย พวก กลุ่มที่เราไปฝึกเอาไว้ ความสำคัญของบ้านเนี่ยถ้าเราคิดไปลึกๆแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย สังเกตไหมว่าเวลาเราเศร้า เราก็จะกลับมาบ้านแล้วนั่งอยู่ที่บ้าน อยู่ที่มุมบ้านแล้วก็ ถึงอยู่คนเดียวเราก็สามารถที่จะบ้านคุ้มครองเราได้ เวลาเราดีใจ สิ่งแรกที่เราดีใจเราก็คงไม่นึกถึงร้านเหล้าแต่เรานึกถึงบ้านเราก็จะกลับบ้าน นะครับไม่ว่าอะไรต่ออะไรบ้านคือความฝันบ้านคือความหวังบ้านเป็นที่พึ่งของเราในทุกเวลาเลย ผมอยากที่จะให้ ประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ตามใต้สะพานผู้ที่บุกรุกอยู่ตามริมคลองนะครับหรือผู้ที่นอนอยู่ที่ท้องสนามหลวง หรือผู้ที่ถูกไฟไหม้ นะครับ ได้มีโอกาสมีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะครับหรืออย่างน้อยก็มีบ้านเขาเรียกว่าเป็นบ้านพักชั่วคราว นะครับมีบ้านพักชั่วคราวซึ่งอย่างเงี้ยอย่างกทมหรืออย่างหน่วยงานต่างๆเนี่ยสร้างบ้านพักชั่วคราวไว้ให้เขาเหล่านั้นเช่นบ้านถูกไฟไหม้บ้านถูกน้ำท่วม ให้มีบ้านพักชั่วคราว นะครับเป็นของเขาต่อเมื่อเขาได้สร้างบ้านใหม่แล้ว ต่อเมื่อได้ ทำพัฒนาอะไรใหม่แล้วก็มูฟออกได้นะครับแต่ถ้าตราบใดที่ยังไม่มีบ้านพักชั่วคราวให้คนเหล่านี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับปัญหาก็จะต้องนอนใต้สะพานไปนอนตามป้ายรถเมล์จะนอน เขาเป็นคนน่าสงสารมากคนที่มีบ้านเนี่ยมันเหมือนอากาศไม่ได้คิดว่ามันสำคัญยังไง ต่อเมื่ออากาศไม่ได้ เข้ามาหายใจแล้วหมดอากาศแล้วจึงจะรู้ความสำคัญของบ้าน ผมอยากให้ทุกคนมีบ้าน เพราะว่าลองมีบ้านสักหลังที่เป็นของเราแล้วจะรู้บ้านคือวิมานจริงๆ
ความหมายที่แท้จริงของคำว่าบ้าน ไม่ได้อยู่ตรงที่อิฐ ปูนหรืออาคารสิ่งปลูกสร้างนะครับ แต่มันอยู่ตรงที่ความรู้สึกถึงความอบอุ่น รู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิต และความสุขที่แท้จริงของคนที่มีบ้านเป็นของตัวเอง ก็ไม่ได้วัดกันตรงที่ว่าใคร ได้เป็นเจ้าของบ้านที่มีพื้นที่กว้างขวางโอ่โถงมากน้อยต่างกันแค่ไหน แต่มันอยู่ตรงที่ว่าแต่ละคน ได้ดูแลพื้นที่ ที่เป็นของเรา พื้นที่ตรงนั้นที่เรียกว่าบ้านของเรา มากแค่ไหน
เอาเงินไปฝากธนาคารก็ไม่ได้อะไรได้ดอกเบี้ยนิดเดียวแต่ถ้าเอาเงินไปซื้อบ้านเราได้อยู่ด้วยแล้วในขณะเดียวกันมูลค่าบ้านก็เพิ่มขึ้น มาซื้อบ้านเอื้ออาทรหลังหนึ่งเนี่ยก็สามารถจะซื้อรถได้อีกคัน เพราะผ่อนบ้านเอื้ออาทรเนี่ยสัก สองพัน ผ่อนรถอีก สามพันห้าร้อย เดือนหนึ่งก็ ห้าพัน กว่าบาทก็สามารถจะมีทั้งบ้านและมีทั้งรถ
เออ
ครับแต่ถ้าไปซื้อบ้านเอกชน ผ่อนเดือนหมื่นหนึ่ง รถก็ไม่มีต้องโหนรถเมล์ฟุกฟุกโดนแบงค์ยึดอีก